พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมนานะคะ มันจะมีอะไรอีกมากมายเลยค่ะ อาทิเช่น ว่ามันเขียดได้พี่น้องว่ามันเขียด กองเฟียง <laughs> นี่ไง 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 เนี่ย ไอ้พวกนี้มันกำลังมาหลอยกินหญ้า โอ๊ย มันคือเปียงสีมันคือมัวมัวเหรอ แม่มึงนี่โคตรแมงไว้เขาเกี่ยวเขาบ้านแล้ว หาทางแนวมึงเอ้ย คือเป็นจั่งซั่นบัดนี้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เสียเขาวางไหนบัดนี้ ว้าย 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 บักแรปเตอร์ โอ้ อ๋อ มันเห็นบ่คักไหมพี่น้อง เนาะ น่าน่าน่า แรปเตอร์ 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 อันนี้ซุ่มลอยออกคอกพี่น้อง ซุ่มลอยออกคอก ตอนนี้เกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะคะ เหลือไฮหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม โอ้ย เห็นคักบ่คะ เห็นคักบ่คะ โอ้ย อีแม่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะสู ฮึส เอส เอส อ้าว มาตรงนี้ที่พักของเพ็ญนภาผ่องพรรณค่ะ ของเสกสรรแสงสุขค่ะ โอเคไหมคะ เนี่ย จะเป็นบ้านกระท่อมโอโลเอเลอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสระบัวค่ะ โอเคไหมคะ อือฮึ สระบัวแล้วก็จะมี โอเค เอากระติกน้ำคือลอยน้ำได้ อ่า เขาเอิ้นว่าถังอหย่างก็ ถังชูชีพเดีย แล้วก็มีเป็นเรือนแพนะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้น โอเคค่ะ จะมีสายบัว เออ จะมีไอ้บ้านเลื่อนบัวอะไร ยังบุ ขี่ตัวอะไรบุ โอเค ตอนนี้แดดกำลังจ้าไม่ไหวแล้วค่ะ โอเคนะคะ บ่โสภา อ้าว ซุ่มน้อยๆไปกินข้าวในไหนาพี่น้อง เฮ้ย อีนวลสี แม่ ว้าย จะได้กินข้าว ตายแล้วพี่น้อง เอ้ย คือเป็นจั่งซั้นบัดนี้ ว้าย ไม่ไหวแล้ว บอกเสกสรรดีกว่า บายบาย